新年好新年好ในภาษาไทยแปลว่าสวัสดีปีใหม่ครับ
中国有自己的日历，中国新年在中国的日历上是新年第一天，新年又叫春节。
ครับตามปฏิทินจันทรคติของจีนตรุษจีนก็คือวันขึ้นปีใหม่ หรือเรียกอีกอย่างว่าจุนเจซึ่งเป็นความหมายของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะเป็นฤดูกาลที่เพิ่งผ่านความเหน็บหนาวมา เมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิชีวิตก็เหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งครับ
接下来有请我们的校长加至新年贺词。
ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้ขึ้นมากล่าวอวยพรปีใหม่ให้กับพวกเราครับ
นี่ฮาว จู大家新年好 ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีความร่ำรวยเป็นคำอวยพรที่เขาใช้กันในวันนี้ขอให้ร่ำรวยแข็งแรงมั่นคงอายุยืน นะให้พวกเรามีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้อากาศเย็นพรุ่งนี้จะเย็นกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็รักษาสุขภาพนะครับปีนี้ให้พวกเราทุกคนมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะครับเจียเจียยุอีจีนี่ว่าใจเจียเจีย
谢谢校长。中国南方人时候的会吃橘子，因为汉语橘子和吉祥谐音，吃橘子会给我们带来好运。下面有请我们的校长给各位老师代表送橘子，希望每个人在新年里你们都能顺顺利利，心想事成。
ครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการที่ได้กล่าวอวยพรให้กับพวกเรานะครับ คนจีนทางใต้เวลาฉลองตรุษจีนส่วนใหญ่แล้วก็จะมักรับประทานส้มนะครับเพราะภาษาจีนสีจือที่แปลว่าส้มออกเสียงคล้ายกับคำว่าจีเสียงที่แปลว่าความเป็นสิริมงคล เพราะฉะนั้นเมื่อรับประทานส้มแล้วก็จะรู้สึกโชคดีครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้ขึ้นมามอบส้มสิริมงคลให้กับท่านรองผู้อำนวยการและคุณครูหัวหน้ากลุ่มสาระทุกท่านครับ เพื่อเป็นตัวแทนการรับมอบความเป็นสิริมงคลให้กับคุณครูทุกท่านและขอให้คุณครูทุกท่านโชคดีในวันปีใหม่นี้ขอกราบเรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการด้วยครับ ครับลำดับแรกขอกราบเรียนเชิญรองผู้อำนวยการเดชาจันทาภาสรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานธุรการและงบประมาณขึ้นรับส้มสิริมงคลจากท่านผู้อำนวยการด้วยครับ ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญรองผู้อำนวยการจักรพันธ์จงเพ็ญการรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการและแผนงานขึ้นรับมอบส้มสิริมงคลจากท่านผู้อำนวยการด้วยครับ ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญรองผู้อำนวยการชัยยันไม้การรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียนและความปลอดภัย ได้ขึ้นรับมอบส้มจากท่านผู้อำนวยการด้วยครับ ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญรองผู้อำนวยการพงศักดิ์อันพิมพ์รองผู้อำนวยการฝ่ายบริการและบริหารทั่วไปขึ้นรับส้มสิริมงคลจากท่านผู้อำนวยการครับ ต่อไปขอเรียนเชิญ คุณครูปัทมาเทพรัตน์หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาขึ้นรับส้มสิริมงคลจากท่านผู้อำนวยการครับ ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณครูกัลยาณีศรีพรมานพ หัวหน้ากลุ่มสาระสังคมศึกษาและศาสนาและวัฒนธรรม ขอเรียนเชิญด้วยครับ ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณครูยอดชายชัยชนะหัวหน้ากลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณครูสุริยันศรีแก้ว หัวหน้ากลุ่มสาระศิลปะศึกษาขึ้นรับส้มมอบ ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณครูสมยศ โคตรบรม หัวหน้ากลุ่มสาระการศึกษาวิทยาศาสตร์ครับ ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณครูพุทธรงค์ ญาติสันเทีย หัวหน้ากลุ่มสาระภาษาต่างประเทศครับ ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณครูอรนงค์ศรีวังหัวหน้ากลุ่มสาระภาษาไทยครับ หมดแล้วครับขอบคุณครับ ครับขออภัยครับขอเรียนเชิญคุณครูนเรศวงแสนครับ หัวหน้ากลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีครับ
谢谢校长，谢谢各位老师。
ครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการและคุณครูหัวหน้ากลุ่มสาระทุกท่านครับ
我们准备了这么久，你们期待了这么久，我们精彩的节目终于要开始了。
ครับสำหรับการแสดงต่อไปนี้พวกเราได้เตรียมตัวกันมานานแล้วนะครับ การแสดงของพวกเราเกี่ยวกับเครื่องเคลือบที่มีชื่อเสียงของจีน ในเพลงที่มีชื่อว่าชิงฮวาจือ การแสดงนี้ก็เกี่ยวกับหญิงที่งดงามดั่งลายบนเครื่องเคลือบนะครับ ขอเชิญรับชมได้แล้วครับ
น้ำต้องใช้ไหมน่ะแม่ถุงไหมน่ะ เมื่อกี้